เดี๋ยวสิเงินนี่อันนี้เงินเนี่ยเนี่ยอันนี้นะอันนี้อันนี้มิกกี้ อ่ะอันนี้โกโก้อันนี้โกโก้ อ่ะอันนี้มินนี่ ตาล มาชาเย็นมาอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนอยากให้แม่กอดหมดเลยโอ้อยากให้กอดอยากให้รักด้วยรักด้วยโอ้รัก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 เออ รัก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  อ่ะตาลด้วยตาลด้วยเออตาลก็รักรักตาลด้วยเออรักรัก เนี่ยอ่ะใครรักอีกใครรักอีกอ่ะมามามา อืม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 เก่งเก่งอืมเก่งเก่งโกโก้ก็เก่งอ่ะเงินก็เก่งเก่งเก่งเนี่ยเก่ง อ่ะอ่ะอ่ะมามามามิกกี้มา เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะมิกกี้เอามามา อ่ะเด็กเล่นด้วยเล่นด้วยเอาเอามินนี่ด้วยมินนี่ด้วยเอามินนี่ด้วยเอามิกกี้มินนี่อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะชาเย็นมาชาเย็นมาเออเนี่ยชาเย็นเนี่ยชาเย็นเนี่ยคนเนี้ยชาเย็นเลยเนี่ย อืมเก่งเนี่ยเงินเก่งเงินเก่งมากเลย เนี่ยเงินเก่งไหนอ่ะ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  ขึ้นมาขึ้นมาอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาชาเย็นมา อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เงินจะอิจฉาทันทีเลย อ่ะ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 มามามาอ่ะ โอ้ต้องโอ้ชาเย็นด้วยเนี่ยอ่ะอ่ะโอ้ชาเย็นด้วยเหรอลูกโอ้โอ้โอ้ชาเย็นด้วยอย่ากัด เนี่ย ไหนโกโก้ไหนดูดิโกโก้หล่อไหมอ๋อไม่ใช่โกโก้เป็นตัวเมียลืมลืมลืม อย่ากัดเนี่ยเอากัดทำไม ฮะ ไม่ไป ไม่ไป ชายเย็นอยากเข้าใกล้ด้วยเนี่ยโอ้ชายเย็นอยากเข้าใกล้ด้วย ชายเย็นเข้ามาไม่ถึงแล้วอ่ะ อ่ะอ่ะโกโก้มาเอาโกโก้มาโกโก้มาเอาเงินมาเงินมาเออเนี่ยเงินเนี่ย เนี่ยเนี่ยเงินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเงิน อ่ะไหนไหนขอดูหน้าโกโก้หน่อยเร็ว จะกัดกระโปรงทำไมเนี่ยเออไหนขอดูหน้าโกโก้หน่อยโกโก้เก่งเนี่ยโกโก้เก่งเนี่ย เออ อ่ะไปหาตาลหน่อยแล้วไปหาตาลหน่อยโอ้ตาลน้อยใจ ตาลน้อยใจแล้ว หาตาลหาตาลโอ้เนี่ยตาลเนี่ยตาลเก่งเนี่ยตาลเก่งเจ็บเนี่ยดูมิกกี้กัดทำไมเนี่ยฮะ เล่นด้วยลูกกัดไม่เอา อืม เจ็บเจ็บ กำลังคันปากเลยเนี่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 ยไอ้สองตัวเนี้ยกำลังคันปากเลย เจ็บ นี่ นี่แน่ ตีเลย นี่นี่ กัดทำไมฮือไม่ให้กัด ไม่เอา ไม่เล่นด้วยแล้ว เจ็บ คนอื่นเขาไปนอนหมดแล้วไปนอนได้แล้วไป เนี่ยดูตาลนี่ตาลไม่ยุ่นวายกับใครเลยเนี่ย ใช่ไหมตาล ตาลแต่ไม่วุ่นวายกับใครเลยใช่ไหมลูก เออเนี่ย เอามามามากัดโทรศัพท์อีก เอามามา ไม่เล่นด้วยแล้ว กัดเจ็บเหลือเกิน ไม่เล่นด้วยแล้ว อ้าว บ๊ายบาย